ส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่อาต้อยพูดมาก็เป็นสิ่งที่เราถูกปลูกฝังมาโดยตลอดตั้งแต่เด็กๆนะคะ โดยคุณพ่อคุณแม่ที่คอยบอกคอยสอนหรือว่าที่โรงเรียนก็ตามตั้งแต่เด็กๆขึ้นมาเลย และทุกวันนี้มันยิ่งชัดเจนมากขึ้น โดยเฉพาะในส่วนสำคัญมากๆคืออันนี้ที่แก้มยึดหลักของแก้ม แล้วก็ยึดหลักตามพระองค์ก็คือทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ในทุกๆหน้าที่ที่เรามีในการทำไม่ว่าจะเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ที่สำคัญคือเราเป็นศิลปิน
ครับ
เราพร้อมที่จะมอบความสุขให้กับคนดูทุกคน มอบเสียงเพลงเหล่านั้นให้เต็มที่ที่สุดในหน้าที่ที่เราทำได้
ครับ
ค่ะ
การทำหน้าที่ที่ดีที่สุดก็คือการดำเนินการตามรอยพระองค์ท่านอย่างหนึ่งของโดมครับ
ครับผม ก็จริงๆแล้วหลักใหญ่ใจความและเป็นพื้นฐานของทุกๆอย่างก็คือก็คงจะหนีไม่พ้น การใช้ชีวิตอย่างรู้จักพอประมาณตนพอเพียงนะครับจริงๆแล้วคำว่าพอเพียงมันมันไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องเรื่องเศรษฐกิจต่างๆนานาแต่ว่ามันพูดถึงถึงการใช้ชีวิตอย่างรู้ตนเองประมาณตนเองได้ จะใช้ชีวิตอย่างไรให้สามารถมีพื้นฐานที่มั่นคงและต่อยอดไปได้ได้อีกไกลซึ่งผมก็ถือว่าการนำหลักเหล่านี้มาใช้ในชีวิตมันทำให้เราได้ได้เติบโตขึ้นอย่างมั่นคงและก็เห็นผลจริงๆ
ครับมาน้องใหม่
ครับ
ค่ะ